ก็สวัสดีครับผมสุภทัศน์ตั้งต่อต้านนะครับชื่อเล่นชื่อตูนครับอายุ 29 ปีก็เป็นเจ้าของร้านเทหมีครับผมก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเทสีบนตุ๊กตาหมีครับผม กิจกรรมของเราเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงาน art งานศิลปะอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีความเป็นอิสระในตัวของมันคนทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี skill หรือทักษะในด้านของศิลปะเลยก็สามารถทำได้อยู่ที่สีที่เลือกกับตุ๊กตาในรูปแบบที่ชอบเป็นสไตล์เหมือนแบบ customize อะไรเงี้ยครับก็เลือกสีแล้วก็นำสีมาผสมกันแล้วก็ราดบนตุ๊กตาหมีก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายในเวลาว่างครับผม อันดับแรกเลยกิจกรรมของเราเนี่ยนะครับมันก็คือ 1 ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็เหมือนแบบเป็นการผ่อนคลาย relax ได้แบบปลดปล่อยอารมณ์ปลดปล่อยจินตนาการออกมาซึ่งอารมณ์ณช่วงขณะนั้นๆนะก็อาจจะเกิดขึ้นกับลักษณะของสีที่เลือกหรือว่ารูปแบบของการทำของตุ๊กตาตัวนั้นนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการโฟกัสฝึกสมาธินะฮะเพราะว่าเวลาการที่เราทำตุ๊กตา1ตัวเนี่ยการที่เราจะผสมสีสัดส่วนในการผสมแม้กระทั่งตอนที่เราเทครับก็จะต้องแบบเหมือนโฟกัสกับตรงนั้นอีกอันนึงเลยก็คือเรื่องของความเครียดอะไรเงี้ยฮะเวลาเรามาทำในตรงเนี้ยเราไม่ต้องคิดถึงอะไรเหมือนเราวางทุกอย่างทิ้งไว้ได้ปลดปล่อยความเครียด กับศิลปะที่มันอยู่ตรงหน้าของเราได้อันนี้มันก็จะพอช่วยในเรื่องของจิตใจฟื้นฟูจิตใจที่แบบอาจจะเจองานหนักๆมาหรือเจอสภาวะที่เครียดหรือกดดันมาอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งครับผม ขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งละกันนะครับคือมีลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยทักเข้ามาในเพจของเราแล้วก็จองมาทำท่านเดียวเลยแต่ว่าลูกค้าก็มีการบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะมี condition 1 2 3 4 เราก็จะคอยสังเกตอาการเขาแล้วก็เราปล่อยให้เขาทำก่อนจากตอนแรกๆที่เขามาเนี่ยเขาก็ไม่พูดไม่จาไม่คุยอะไรเลยแต่พอเขาได้เริ่มลงมือทำเขาเริ่มมีปฏิสัมพันธ์เริ่มพูดเริ่มคุยเริ่มระบายบางสิ่งบางอย่างของเขาออกมาเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีรับฟังก่อนยังไม่ต้องออกความคิดเห็นอะไรอย่างน้อยให้เขาได้พูดได้ปลดปล่อยในสิ่งที่เขาแบบอาจจะอัดอั้นตันใจหรือว่าไม่สามารถพูดกับใครได้ถ้ามีบางอย่างที่เราพอจะให้คำแนะนำเขาได้เงี้ยเราก็จะเป็นเคสแนะนำซะมากกว่าโดยที่จะพยายามให้เขาเป็นคนที่ตัดสินใจเองตัวกิจกรรมมันเนี่ยพอเริ่มทำไปเขาก็เริ่มอินกับในเรื่องของสีเริ่มผ่อนคลายเริ่ม enjoy กับมันเนี่ยมันก็ทำให้เราได้พูดคุยกันมากยิ่งขึ้น ช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Instagram หรือว่า Line Official นะครับก็เป็นเทหมี THAYMHEE นะครับผมแต่ถ้าเป็น Line Official ก็มี @ ด้านหน้าเทหมีครับผม เป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดกับเราซิงมีครับ